ตอนนี้เจ้าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซาเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้จีนตอนใต้กำลังจะเข้าที่ฮ่องกงหลายคนบอกว่าส่งผลยังไงต่ออากาศบ้านเราดูตามหน้าจอแบบนี้กรมอุตุนิยมวิทยามีการประกาศต่อเนื่องนะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นี่แหละค่ะตอนนี้เรียกว่าทิศทางของเจ้าไต้ฝุ่นรากาซาเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปทางจีนตอนใต้พรุ่งนี้ก็คาดว่าจะไปแถวๆจีนตอนใต้แล้วก็ผ่านฮ่องกงรัศมีของมันนะกระแสลมเนี่ยจะทำให้บริเวณตอนบนของไทยเรามีฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วทั่วไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นหลังจากนั้น ยี่สิบห้า ขยับขึ้นมานะคะแต่ว่าพอทิศทางเนี่ยขยับมาเรื่อยๆแล้วก่อนที่จะขึ้นฝั่งที่เวียดนามคาดว่าเจ้าพายุไต้ฝุ่นรากาซานี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนก่อนจะขยับเข้ามาที่บริเวณเวียดนามตอนบนแล้วก็อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วแต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยเรานะคะระมัดระวังนะตั้งแต่บางพื้นที่บอกวันนี้เนี่ยก็รู้สึกแล้วเหมือนลมแรงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าร่องฝนหรือร่องมรสุมเนี่ยที่มันพาดผ่านอยู่ทำให้มีฝนตกต่อเนื่องได้ต่อเนื่องระวังกันไปถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบหก กันยายนนี้นะคะ
ครับ โอ้ เห็นตาพายุเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ